ถ้ากินไม่ดีนอนไม่พอเนี่ยอย่าทึ่งไปทำอย่างอื่น <laughs> เพราะว่า wellness มันก็คือรู้ซะก่อนนะทำให้ถูกซะก่อนที่จะที่จะเป็นโรคภัยขึ้นมานะคะแต่ถ้าจะพูดเป็นภาษาชาวบ้านแบบง่ายๆเลยนะกินอิ่มนอนหลับนะกินให้ถึงนอนให้พอนั่นเองนะคะอืมเนาะ <laughs> มันเหมือนเป็นการเติมพลังงานเขาเรียกว่า life energy ที่สำคัญมากนะมันมีงานวิจัยเลยนะคะว่ากลุ่มคนนะที่นอนไม่พอนะคือนอนแบบวันละหกชั่วโมงหรือน้อยกว่าติดต่อกันสักประมาณเจ็ดวันนะพอเอาเข้าไปตรวจเนี่ยจะพบความเปลี่ยนแปลงก็คือยีนดีทำงานลดลงยีนแย่ๆทำงานดีขึ้นนะมันก็จะไปเพิ่มโรคภัยแหละโรคเกี่ยวกับหลอดเลือดนะเกี่ยวกับมะเร็งนะคะซึ่งมันก็มาผ่านการกระตุ้นการทำงานของยีนที่มันดีๆที่เพิ่มภูมิคุ้มกันมันลดลงแล้วก็กระตุ้นยีนที่ทำให้เกิดพวกเนื้องอกหรือว่าการอักเสบเนี่ยเพิ่มขึ้นนั่นเองถึงเราจะโหเรียนระดับขั้นที่แบบฝึกใจฝึกจิตอารมณ์อะไรก็แล้วแต่นะแต่ฟาวเดชั่นที่สำคัญบอกเลยคือพลังฐานกายนะเป็นพลังที่ใหญ่มากๆนะคะอืม